สวัสดีค่ะ พบกับครูกัญจนาในรายวิชาภาษาไทย ซึ่งวันนี้นะคะ ครูก็จะมาสอนเรื่องคำสันธานค่ะ นักเรียนทราบหรือไม่คะว่าคำสันธานนี้มีความหมายว่าอย่างไร ถ้าอย่างนั้นเราไปดูความหมายของคำสันธานไปพร้อมๆกันเลยนะคะ คำสันธานก็คือคำที่ใช้เชื่อมคำ เชื่อมข้อความ หรือเชื่อมประโยคให้มีความกระชับมากยิ่งขึ้น ทำให้ประโยคนั้นมีความสละสลวย อ่านแล้วเข้าใจง่าย ในคำสันธานนี้เราจะสังเกตได้จากคำว่าจึง และ แต่ เพราะ เหตุ แล้ว ถ้านักเรียนเจอคำเหล่านี้ในประโยคแต่ละประโยค ให้บอกได้เลยนะคะว่าคือคำสันธานนั่นเองค่ะ ซึ่งคำสันธานที่เราจะเรียนในวันนี้มีอยู่ทั้งหมด สี่ ประเภท มีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ คำสันธานชนิดแรกก็คือคำสันธานเชื่อมประโยคที่มีใจความคล้อยตามกัน จะสามารถสังเกตได้จากคำว่าและ พอ ก็ เมื่อ ครั้น จึง ตัวอย่างของประโยคนะคะ ฉันและน้องไปเที่ยว ครูขีดเส้นใต้ที่คำว่าและ นั่นแสดงว่าเป็นคำสันธานที่มีใจความคล้อยตามกันค่ะ คำสันธานชนิดที่สองก็คือคำสันธานเชื่อมประโยคที่มีใจความขัดแย้งกัน จะมีคำว่า แต่ แต่ว่า แต่ก็ ถึงก็ กว่าก็ ถ้ามีคำเหล่านี้อยู่ในประโยค ให้บอกได้เลยว่าเป็นคำสันธานที่มีใจความขัดแย้งกัน เรามาดูตัวอย่างคำสันธานเชื่อมประโยคที่มีใจความขัดแย้งกัน ฉันชอบแมว แต่พี่ชอบสุนัข คำที่ครูขีดเส้นใต้นะคะ ก็เป็นคำสันธานเชื่อมประโยคที่มีใจความขัดแย้งกัน สาม คำสันธานเชื่อมประโยคที่มีใจความให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง จะมีคำว่า หรือ มิฉะนั้น หรือไม่ก็ ไม่ก็ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างประโยค คำสันธานเชื่อมประโยคที่มีใจความให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งกัน เธอจะกินไก่หรือกินส้มตำ คำที่ครูขีดเส้นใต้เอาไว้คือคำสันธานให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูคำสันธานชนิดสุดท้ายกัน คำสันธานชนิดสุดท้ายเป็นคำสันธานที่เชื่อมประโยคที่มีใจความเป็นเหตุเป็นผลกัน คำสันธานชนิดนี้จะมีคำว่าจึง ดังนั้น ฉะนั้น เพราะว่า เพราะจึง เพราะฉะนั้นจึง ถ้านักเรียนสังเกตเห็นคำเหล่านี้อยู่ในประโยค ให้ตอบได้เลยว่า เป็นคำสันธานเชื่อมประโยคที่มีใจความเป็นเหตุเป็นผลกัน เรามาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ ฝนตกหนักน้ำจึงท่วม คำที่ครูขีดเส้นใต้ด้วยสีแดงเป็นคำสันธานที่มีใจความเป็นเหตุเป็นผลกัน ตอนนี้เราก็เรียนคำสันธานครบทั้งหมด สี่ ชนิดแล้ว นักเรียนจำได้ไหมคะว่าคำสันธานนั้นหมายถึงอะไร มีอะไรบ้าง ลองทบทวนกันดูนะคะ ต่อไปครูจะให้นักเรียนยกตัวอย่างประโยคที่มีคำสันธาน พร้อมกับให้นักเรียนระบุชนิดของคำสันธานในประโยคมาให้ครู ห้า ข้อ สามารถเขียนลงในสมุด หรือจะเขียนลงในกระดาษ เอ สี่ ก็ได้นะคะ ทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้ครูตรวจในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ ส่วนในครั้งต่อไปเราจะเรียนเรื่องอะไรนั้น เรามาติดตามกันในชั่วโมงต่อไปกันนะคะ